ไปกับพี่ต่อมปะ
ไปพี่ต๋อมใช่
อืม
วันนั้นได้ข่าวว่า
ครับ
มันมากเลยนี่
โอ้โคตรมัน
ที่พิษณุโลกอ่ะ
คือพี่ต๋อมแบบตอนแรกพี่ต๋อมเวลาเขาเจอเวลาเขาจะแบบหาเสียงถูกป่ะพี่ต๋อมก็จะสวัสดีครับเราต้องทำเพื่อประชาธิปไตย
เออ
ประชาธิปไตยนะครับโดยที่ประชาชนต้องถืออำนาจสูงสุด
อ่า
เออ
เขาจะพูดไปเรื่อยถูกไหมครับพอเจอเด็กเจออะไรเขาก็จะแบบไม่ค่อยได้ทักเพราะเขาจะพยายามที่จะแบบเน้นเน้น
อ่า ขอเอเป็นไงครับ
เน้นแบบที่แต่พอเจอเด็กปุ๊บ Hey baby Hey baby you listen to your papa and mama tomorrow is our day tomorrow let's change the world พี่ต๋อมแม่งทีนี้พอพี่ต๋อมพอขับไปพอเจอเด็กปุ๊บเฮ้ยไอ้หนู พี่ต๋อม change
ละลายพฤติกรรมพี่ต๋อมได้เออ
เออ ice breaking พี่ต๋อมเลยพี่ต๋อมตอนแรกก็แม่งงงๆอยู่ว่าเออเอ้ยรักพี่ต๋อมเลยพี่ต๋อมแบบ
แต่หน้าพี่ตอบมันนิ่งไงถ้าเกิดอยู่ๆเขาไปชี้อ่ะแล้วบอกว่าเฮ้ยไอ้หนู
respect ใช่ใช่ เอ้ยเออ
ผมว่าเด็กวิ่งหนีอ่ะ
มันเหมือนเหมือนจะดุ
เออถูกป่ะแล้วแล้วพี่ต๋อมสมมติเจอพระพี่ต๋อมก็จะเออเขาจะก็เจอเฉยๆถูกไหมครับไม่อะไรแต่
เออ
อ่า
เองก็เจอพระอันนโมตโม number one number one พระแม่งงงถูกไหมคือเราก็แบบเราก็เออเราก็อยากจะให้พระท่านเพราะทุกคนคือประชาธิปไตยเราต้องโอบรับทุกคน
อ่า อ่า
อืม
นะครับนะเราก็ไม่ได้มีอะไรคือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการที่ได้ได้ได้คือทำงานเหนื่อยแล้วอะ
อ่า
อืม
ถือว่ามันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบมันเป็นพลังทางใจไงให้เขารู้สึกแบบมี
อ่าเข้าใจเข้าใจ
passion ในการทำงาน
เข้าใจเข้าใจ
เนอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้
อืม
ใช่เพราะว่างานงานน่ะในธรรมชาติของมันมันเครียดอยู่แล้วในตัว
นะ โอ้แม่งโคตรเครียดเลยแม่ง
เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความเครียดมากดให้มันยิ่งเครียดกว่าเดิมแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถทำแล้วก็สามารถ
เออ
enjoy กับความเครียดนะตรงนั้นได้อะคือทำให้มัน enjoyable แต่ว่าเรายัง deliver ได้
ถูกต้องถูกต้อง ครับผม
มันงานมัน effective กว่านะจริงนะไม่งั้นไม่งั้นมันแบบว่า
จริงๆ เฮ้ยเขาบอกว่าความเครียดมันลำบากนะถูกป่ะถ้าเกิด
มันเครียดเกิน ใช่ใช่
you stressful เนี่ย you ก็จะ depressed ถูกป่ะก็คือเครียดแล้วมันก็จะทำให้กดตัวเองสุดท้ายแม่งกลายเป็นต้องไปฆ่าตัวตาย
ใช่มันจะ depress จัดการอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ ใช่มันมันมันจะทำให้
ถูกป่ะเออ
burn out ประเด็นสำคัญเลยที่ผมคิดอะคือมันคือการ
เออ
burn out ความเครียดที่เหมาะสมมันคือไฟที่ลนตูดให้เรารีบวิ่งไปข้างหน้าแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเป็นความเครียดที่เราไม่ควบคุมมันคือไฟคลอกตัวที่ทำเรา
ถูกต้องครับ อ่ะอ่ะ เกินไป ถูก ถูกต้อง
burn out
โอ้โห brother
เออใช่ไหม
เฮ้ยเป็นไงไหมพี่โอ๊ตเหมือนจะพูดเอาเรื่องนี่คือคือเขามา late เขาพยายามจะหาอะไรที่มัน
เขาพยายามทำให้เขาดูว่าเขาไม่เลทอ่ะ
เออให้ดูแบบมีมีเออให้เขารู้ว่าแบบมันต้องมีมันต้องมีหลักวิชาการอะไรเล็กๆน้อยๆจริงๆแม่งก็ไม่ใช่จริงๆก็เรื่องนี้ใครก็รู้กันทั้งโลกไอ้ แต่เราก็ต้องแบบเออ respect มึงว่า
เอาหล่อเข้าตัวเองอย่างเดียวเลยเพราะผมพูดมั่งนี่แบบโอ้
I love you เฮ้ย brother brother I love you brother
โห brother love you love you respect respect
you my brother man เฮ้ยเฮ้ยแต่ตอนที่เราไอตอนที่เรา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 อยู่ในอยู่เข้าค่ายด้วยกันนะออยอะออยกับกูดี้อะ
respect เออ อ่า อ่า อ่า
ค่ายอะไรฮะ
ก็ค่ายค่ายที่ก่อนที่จะเป็นสสไง
ใครเหรอวะ อ่า
มันจะมีค่ายแบบดัดนิสัยดัดนิสัยอะ
เอาติ๊ง
นิสัย
เออว่าเฮ้ยสสคนนี้จะเข้ามาทำงานกับไอ้พรรคเราได้บ้างไหมใช่ไหมกูดี้เรา
อ่า
อืม
batch เดียวกันเลย batch กับเอ่อแล้วก็พี่เอ่อนั่นด้วยโค้ชแซมโค้ชแซม
อืมอืม อ่า
อ่
อ่
อ่า
า
อ๋อนี่คือมีค่ายแล้วใช่ไหม
า มีค่ายมีค่าย
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
แสดงว่าผลสัมฤทธิ์ไม่ได้เรื่องเลยนะค่ายเนี้ย
ได้แค่เนี้ย เออเฮ้ยไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นาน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 มาแล้วใช่ไหม
นานแล้วนานแล้วตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งใช่ก็คือเอาแคนดิเดตเข้า
อุ้ย นาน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 น่าจะน่าจะประมาณสักสองปีแล้วครับสองปี
อ๋อ
มารวมกันแล้วก็มา
ใช่ก็คือแบบเหมือนกับว่าคนที่จะมาเป็นแคนดิเดตเนอะก็ต้องมาผ่านค่ายเหมือนกับเป็น Academy Fantasia
อ่า
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนค้างฟ้า
แล้วเขาทำอะไรบ้างในนั้นนะ
อุ้ยก็คุยคุยเรื่องอะไรนะ
ล้างสมองวะเนี่ยนี่มันค่ายล้างสมองวะนี่
แนวแบบเรื่องเรื่องเกี่ยวกับนโยบายเอามาเรียนรู้นโยบายมากับ
อ่านโยบายอะไรเงี้ยอ่า
อ่า
หลักการพูด
การทำงานอะไรอย่างเงี้ย
จะยืนพูดยังไงหาเสียงยังไง
อ่า
อ่า
เออจริงจังมากเลยเราก็งงๆเออไม่เป็นไรก็ตามนั้นแต่เราก็คือเราก็ชอบอ่ะเพราะมันต้องเข้าตามระบบไง
อ่า อ่า
อืม
ทุกอย่างทำต้องต้องมี เอส โอ พี เนอะก็คือ Standard Operational Procedure คือต้องทำตามระบบซึ่งเดี๋ยวอนาคต
อ่า อ่า
ในอีกไม่นานก็ต้องมีการแบบมารี
ก็ทำกันอีก
ต้องทำกันอีกเพราะเดี๋ยวอนาคตต้องมากขึ้นถูกไหม
อ่าใช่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  มันก็ต้องมีอะไร recurrent training ใช่ไหมอ่า
เอ อเอ้ยมันเอ้ยการ training เป็นสิ่งที่ทำนะเป็นสิ่งที่เขาต้องทำกันทั่วโลกนะบริษัทอืมที่องค์กรที่แบบยักษ์ๆกันเนอะที่ต้อง training ตลอดครับมันเป็นการทำให้คนเนี่ยมี
อ่า อ่า
human skill ที่ดีขึ้น
ใช่ครับ refresh
อืม
อืม
ก็